สวัสดีครับ พบกับผมณรงค์วงศ์ชัยจากมหาวิทยาลัยพะเยา ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว เพราะเป็นกิจกรรมที่มีความโดดเด่นในเรื่องของลีลาท่าทางและจังหวะดนตรีที่ใช้ประกอบนะครับ การเต้นลีลาศจึงเป็นกิจกรรมที่มีผู้คนสนใจจำนวนมาก โดยเฉพาะในแต่ละสถาบันการศึกษา ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนร่วมด้วย จึงทำให้ผู้เล่นหลายคนฝึกฝนตนเองจนชำนาญ สามารถพัฒนาไปสู่การแข่งขัน และเป็นผู้ฝึกสอนได้อีกด้วยครับ ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณมินทิราแสนแก้ว นักข่าวพลเมืองภาควิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
การเต้นลีลาศกลุ่มนี้ไม่ได้มาจากการฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ขึ้นอยู่กับการมีวินัยในการฝึกซ้อมและมีใจรักในการเต้นลีลาศ
มีอาจารย์ชวนมา มีอาจารย์ชวนมาแล้วก็รุ่นพี่ชวนมาเฮ้ยเนี่ยเคาะ เรานี่น่าจะเต้นลีลาศได้เพราะว่าดูจากแบบบุคลิกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มเข้ามาตอนเรียนตอนปีที่2ครับ รางวัลที่ภูมิใจมากที่สุดเพราะว่าตอนไปคัดภาค ได้เหรียญทองครับคัดภาคที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาค3พอแข่งภาคเสร็จ ก็ไประดับมหกรรมระดับประเทศก็ได้ที่5ของประเทศ ก็เป็นรางวัลที่ภูมิใจที่สุดเลยครับ
ด้วยบุคลิกที่สูงและสมาร์ทจึงทำให้อาจารย์นงนภาชักชวนอนุวัฒน์เข้ามาในชมรมลีลาศและเขาก็ขยันฝึกซ้อมจนได้ไปแข่งขัน การเต้นลีลาศไม่เพียงแต่เต้นเพื่อความสนุกสนานและแข่งขันเพียงเท่านั้น แต่การเต้นลีลาศได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของอนุวัฒน์หรือเม่นไปแล้ว การรับจ้างสอนการเต้นลีลาศของอนุวัฒน์นอกจากจะทำให้สนุกสนานแล้วยังให้อาชีพแก่อนุวัฒน์อีกด้วย
ลีลาศ จากที่เราเคยเต้นเป็นแล้วสิ่งที่เรา จะทำได้ ต่อไปก็คือการสอนเขา คือการสอนหลายคนนะครับสอนทั้งผู้ใหญ่สอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขารู้ว่าเราเป็นนักกีฬา ตัวจังหวัดแล้วทีนี้เขาก็ ให้เราไปสอนเกี่ยวกับการเต้นเป็นการเต้นแบบ กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาสุขภาพอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่ได้เต้นแบบเหมือน การแข่งขันมากแต่เพื่อแบบเป็นการออกกำลังกายไปในตัวอย่างเงี้ยในส่วนนี้เราก็แบบได้แบบค่าตอบแทนอย่างเงี้ยครับ
เพราะความมุ่งมั่นและขยันฝึกซ้อมอยู่ตลอด จึงทำให้พัฒนาการในการเต้นลีลาศของอนุวัฒน์ไปได้เร็วมากกว่าคนอื่นๆ
ถ้าเทียบระหว่างเม่นกับคู่ของเขานะคะ เขาจะเป็นเร็วกว่าคู่ของเขา แล้วคราวนี้มันก็เป็น สิ่งที่เขาจะต้องฝึกตัวเองในการที่จะต้องรอเพื่อน ต้องฝึกเพื่อนเพื่อให้ตามตัวเองให้ทันแล้วก็ เพื่อที่จะได้ลงสนามแล้วเป็นภาพที่เข้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม้อาจจะมีเหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง แต่ก็ไม่สามารถหยุดการเต้นลีลาศของอนุวัฒน์ได้ เพราะเขาได้หลงรักในการเต้นลีลาศไปแล้ว
นอกจากความสนุกสนานแล้ว การเต้นลีลาศยังเป็นกีฬาที่ช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพ และสามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงได้อีกด้วยครับ คุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ได้ โดยนำเสนอเรื่องราวมุมมองใกล้ตัวของคุณผู้ชมมาที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0949761285 หรือตามช่องทางที่สื่อสารอยู่ขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ